ไปต่อที่จังหวัดมหาสารคามนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็รับการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกเพื่อพัฒนาความสะดวกและก็ประสิทธิภาพนะครับสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนต่อการให้บริการจากหน่วยงานของรัฐนะครับ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามนะครับนายชวริต ชูขจรนะครับผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่8นะครับพร้อมคณะอนุกรรมการก็ลงพื้นที่ตรวจประเมินกฟภ.มหาสารคามนะครับโดยมีนายวิสุทธิ์สุวรรณมิตรนะครับรองผู้จัดการด้านเทคนิคนะครับนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ชี้แจงข้อมูลประกอบการตรวจประเมินซึ่งกฟภ.มหาสารคามก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สมัครขอรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวกโดยคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกได้ประกาศมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกและกำหนดให้หน่วยงานของรัฐนำไปปฏิบัตินะครับพร้อมทั้งเริ่มดำเนินงานรับสมัครและก็ประเมินมาตรฐานมาตั้งแต่ปี 2559 นะครับสำหรับการดำเนินงานในปี 2560 ก็มีหน่วยงานของรัฐสมัครขอรับการรับรองมาตรฐานจำนวนรวมทั้งสิ้น 431 ศูนย์ด้วยกันนะครับ ผ่านการคัดกรองเบื้องต้นก่อนลงตรวจประเมินมาตรฐานในพื้นที่จำนวน 318 ศูนย์นะครับแล้วก็จะสรุปนำเสนอคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกเพื่อพิจารณารับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวกมอบตราสัญลักษณ์และโล่แก่ผู้บริหารศูนย์ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2560 นะครับ